สวัสดีครับทุกท่านครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่สังคมศึกษา by ครูพี่โน่นะครับวันนี้ก็จะมาเฉลยข้อสอบต่อกันเลยก็คือข้อยี่สิบสามกับข้อยี่สิบสี่นะครับต่อจากเมื่อวานในส่วนของสาระเศรษฐศาสตร์นะครับ เรามาดูกันเลยเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของระบบเศรษฐกิจซึ่งมันเป็นเรื่องที่นิยมออกข้อสอบมากนะครับ ไม่ว่าจะสนามไหนนะเรื่องระบบเศรษฐกิจนะครับเราใส่ดาวไว้ได้เลย ออกแน่นอนครับ โอเน็ตหรือเก้าวิชาสามัญนะครับแม้กระทั่งการสอบครูผู้ช่วยการสอบในสิบในร้อย นิยมออกนะครับเรื่องของระบบเศรษฐกิจ นะเรื่องนี้เลยนะครับเอามาให้ดูสองข้อแต่เดี๋ยวจะมีโจทย์เพิ่มเติมมาให้นะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเลยเราต้องย้อนความก่อนว่าทำไมในโลกเรามันต้องมีระบบเศรษฐกิจขึ้นมานะครับ ย้อนกลับไปเมื่อวานนะครับย้อนกลับไปเมื่อวาน เศรษฐศาสตร์คือศาสตร์ที่ว่าด้วยการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนี่คือวิชาเศรษฐศาสตร์ ทีนี้เนี่ยทรัพยากรมันมีจำกัดความต้องการเรามีไม่จำกัดมันเลยเกิดสิ่งที่เป็นปัญหาใหญ่เลยคือปัญหาความขาดแคลน เรื่องของความขาดแคลนเนี่ยมันทำให้เราต้องมาตั้งโจทย์ว่าเอ๊ะเราจะจัดสรรยังไงนะครับให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยให้ทรัพยากรนี้เนี่ยมันเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับมันจึงเป็นปัญหาพื้นฐานสามปัญหานี้ครับ นี่เลยเรามาทวนของเมื่อวานนะครับนี่คือปัญหาสามพื้นฐานนี้นะครับ และเราจะแก้ไขปัญหาสามข้อนี้ยังไง นั่นคือโจทย์สำคัญที่ทำให้เกิด ระบบเศรษฐกิจขึ้นมานะครับระบบเศรษฐกิจมันเกิดขึ้นมาเพราะว่ามันเกิดจากการที่เขาแก้ปัญหาพื้นฐานครับ สามข้อครับเพราะว่าอะไร ทุกประเทศเลยนะครับต้องเจอปัญหาสามข้อ ที่สอนไปแล้วเมื่อวานนะครับ จะผลิตอะไรผลิตอย่างไรจะผลิตเพื่อใครนะครับนี่คือปัญหาพื้นฐานเลยที่มันก่อให้เกิดระบบเศรษฐกิจ ระบบเศรษฐกิจแต่ละระบบเกิดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาพื้นฐานสามข้อนั้นนะครับ นี่เลยนะครับระบบเศรษฐกิจมันถูกกำหนดขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจ เพราะปัญหาพื้นฐานตรงนี้นะครับทุกประเทศ ต้องเจอครับ ทุกประเทศต้องเจอ ไม่ใช่ว่าเฉพาะประเทศที่ไม่พัฒนาประเทศกำลังพัฒนาหรือประเทศพัฒนาแล้วนะครับ ทุกประเทศเลย ทุกสังคมเลยนะครับต้องเจอกับปัญหาพื้นฐานนี้นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมต้องมีระบบเศรษฐกิจขึ้นมานะครับโดยระบบเศรษฐกิจนั้นเนี่ยมันจะมีด้วยกันสามระบบนะครับที่เราต้องเรียนกันนะครับมาดูระบบแรกเลยระบบทุนนิยมครับ ลักษณะเด่นของระบบทุนนิยมนะครับ คือ รัฐให้เอกชนค้าขายแข่งขันกันได้อย่างเสรีโดยที่รัฐจะแทรกแซงน้อยที่สุดนะครับ เราจะสังเกตเลยนะครับว่ามีตัวละครอยู่สองอย่างอย่างแรกเลยคือรัฐบาลนะครับอย่างที่สองเลยคือเอกชน เราห้ามเข้าใจว่าทุนนิยมเป็นเอกชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ใช่นะครับอันนี้จะผิดหลักการเลยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังมันมีประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องด้วยประวัติศาสตร์ที่มาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยโลกเรานะครับในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมมันเป็นยุคที่ไม่ได้มี กฎหมายรัฐไม่ได้เข้ามาควบคุมมีการกดขี่ เรื่องของแรงงานชนชั้นกรรมกรนะครับทีนี้ระบบเศรษฐกิจมันอยู่ด้วยกลไกการตลาดมันอยู่ด้วยอุปสงค์อุปทานอย่างนั้นมาตลอดจนมาเจอเหตุการณ์หนึ่งครับเหตุการณ์นี้สำคัญมากกับประวัติศาสตร์เศรษฐศาสตร์นะครับ ปีหนึ่งเก้าสองเก้าครับ ปีหนึ่งเก้าสองเก้า สำคัญมากนะครับสำคัญสุดๆเลยปีหนึ่งเก้าสองเก้ามันเกิด เหตุการณ์หนึ่งขึ้นครับที่สำคัญกับเศรษฐศาสตร์โลกเลยเฉลยเลยนะครับเหตุการณ์นี้เขาเรียกว่า The Great Depression ครับ อ่าอันนี้ก็อยู่ในหนังสือคอร์สเรียนของผมเองนะครับ <laughs> นี่เลยนะครับเหตุการณ์นี้ The Great Depression ครับมันเป็นเหตุการณ์ที่เป็นผลกระทบจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ที่มันลากยาวมาเลยนะครับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ World War One เนี่ย มันเกิดหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ถึงหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าก็จริงนะครับแต่ว่าผลกระทบเอฟเฟกต์ของมันเนี่ยลากยาวมาจนถึงช่วงปีประมาณหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเลยที่เกิด The Great Depression หรือเราเรียกเล่นๆว่าอังคารทมิฬนะครับนี่คือชื่อเล่นเขา มันเป็นเหตุการณ์ที่เศรษฐกิจตกต่ำไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอังกฤษเยอรมันนะครับเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลกเลย นะครับนี่คือเหตุการณ์ใหญ่เลยระบบเศรษฐกิจมันเดินทางมาจนถึงจุดที่มองว่าไม่ว่ายังไงรัฐต้องเข้าแทรกแซงนะครับระบบเศรษฐกิจไม่ว่ายังไงรัฐต้องเข้าแทรกแซงแต่จะแทรกแซงมากแทรกซ้อนแทรกแซงน้อยนะครับขึ้นอยู่กับระบบ อย่างในความเป็นทุนนิยมประวัติศาสตร์พิสูจน์มาแล้วว่าเอกชนไม่สามารถ นะครับดูแลบริหารจัดการระบบธุรกิจให้ระบบเศรษฐกิจเนี่ยให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับมันต้องมีหน้าที่ของรัฐนะครับ อ่ะดูอีกเรื่องหนึ่งก็ได้นะเราจะรู้จักท่านนี้นะครับคือ เศรษฐศาสตร์มหภาคเศรษฐศาสตร์แบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับแบ่งออกเป็น จำแนกออกเป็นสองสาขาคือจุลภาคแล้วก็มหภาคนะครับมหภาคเนี่ย นะครับมันเพิ่งมาเกิดช่วงระยะหลังเองนะครับช่วง The Great Depression เนี่ยที่เราเห็นความสำคัญแล้วว่ารัฐบาลไม่ว่ายังไงต้อง ยื่นมือเข้ามาช่วย พอระบบเศรษฐกิจที่มันเดินด้วยกลไกการตลาดแล้วเนี่ยไปถึงจุดใดจุดหนึ่งนะครับรัฐต้องเข้ามาช่วยพอมันเกิดวิกฤตอย่างเช่นโควิดทุกวันนี้นะครับ เราบอกว่าทุนนิยมเนี่ยเอกชนเป็นใหญ่ก็จริงแต่ต้องมีรัฐด้วยไม่ว่ายังไงรัฐก็สำคัญนะครับอย่างเรื่องนี้เนี่ยเรื่องเศรษฐศาสตร์มหภาคเนี่ยนะครับ ที่เป็นเรื่องของอ่าเศรษฐกิจของรัฐบาลที่จะเข้ามาควบคุมบริหารประเทศมันสำคัญมากในความเป็นรัฐในยุคปัจจุบันนะครับยิ่งเกิดวิกฤตเนี่ยเราเห็นเลยว่ารัฐสำคัญขนาดไหนนะครับกับระบบเศรษฐกิจนะ ฉะนั้นแล้วนะครับในส่วนของเนื้อหาทฤษฎีที่ผมจะสอนก็คือว่ามันเป็นแบบนี้ครับ อ่าเดี๋ยวผมเขียนให้นะครับ มันเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าอังคารทมิฬครับ ก็คือเศรษฐกิจตกต่ำไม่ว่าจะในยุโรปหรือในอเมริกานะครับมันเลยทำให้รัฐต้องเข้ามามีบทบาทในการแก้ไขปัญหานะโดยให้เรามองอย่างนี้นะครับในโลกของระบบทุนนิยมเนี่ย รัฐแปดสิบครับอ๋อขออภัย รัฐ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเอกชนแปดสิบครับ นี่เลยคือในความเป็นทุนนิยมนะครับยังไม่ว่ายังไงก็ต้องมีรัฐนะแต่จุดเด่นสำคัญอยู่ที่เอกชนครับ เอกชนเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตเอกชนมีเสรีภาพในการผลิตสินค้าและบริการเข้าสู่ตลาด นะครับ ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ โอ้นะวันนี้สนุกเลยเรื่องนี้นะครับ รัฐจะเข้าแทรกแซงน้อยที่สุดนะครับ นี่คือระบบทุนนิยมเขาจะให้เอกชนเป็นใหญ่นะเอกชนเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตนะครับมีการใช้กลไกการตลาดหรือกลไกราคากลไกราคาหรือกลไกตลาดอันเดียวกันนะครับ กลไกราคาหรือกลไกตลาดหรือที่เราเรียกชื่อเล่นกันว่าอุปสงค์อุปทานนั่นแหละนะครับ demand supply นะครับ นี่เลย มีกำไรเป็นแรงจูงใจนะครับนี่คือระบบทุนนิยม จุดเด่นของระบบทุนนิยมคือเอกชนเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องปัญหากันบ้างทุกระบบย่อมมีปัญหา ปัญหาของระบบทุนนิยมเนี่ยใหญ่ๆเลยนะครับคือเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจมีกลุ่มผู้มีอิทธิพลทางเศรษฐกิจนะครับหรือที่เราเรียกว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กนั่นเอง นะครับคืออย่างนี้ทุกคนสามารถแข่งขันกันได้อย่างเสรีก็จริงแต่ทรัพยากรที่แต่ละคนมี นะครับมันไม่เท่ากันมันเลยเกิดเรื่องของปลาใหญ่กินปลาเล็กขึ้นมานะครับประมาณนี้เลยนะระบบทุนนิยมนะครับต่อมาระบบสังคมนิยมครับระบบสังคมนิยมมีอีกชื่อหนึ่งว่าระบบวางแผน นะครับ ระบบวางแผนหรือระบบสังคมนิยมคืออันเดียวกันนะครับมันเป็นระบบที่รัฐบาลเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตนะครับ ควบคุมทุกอย่างทำให้คนไม่มีแรงจูงใจเป็นอ๋ออันนี้นะครับเรามาดูเลยระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมนะครับคืออย่างนี้ สังคมครับเขาจะเน้นที่สังคมและประชาชน ทุกคนจะ มีความเสมอภาคกันเขาเน้นการกระจายรายได้นะครับให้เป็นธรรม ส่วนคำว่าวางแผนเนี่ยคือรัฐวางแผนครับ รัฐจะเป็นผู้วางแผนเลยนะครับว่าตรงไหนทำอะไรยังไงตรงนี้ปลูกอ้อยตรงนี้ปลูกมันนะครับตรงนี้ปลูกข้าวโพดรัฐเขาจะจัดแจงเองเลยนะครับนี่คือระบบสังคมนิยมแบบวางแผนโดยที่สัดส่วนรัฐนะครับ จะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอกชนนะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีเอกชนด้วยนะครับอันนี้ไปดูซีรีส์ เกาหลีมานะครับที่เขาทำเรื่องอ่าเป็นความรักนะครับระหว่าง นายทหารหนุ่มลูกชายอธิบดีเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับกับกับนักธุรกิจสาวเกาหลีใต้ผมลืมชื่อแล้วนะซีรีส์เกาหลีนะครับชอบอ่าเรื่องเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากเลยเพราะว่าเขาบอกว่ามีการอ่าถอด อ่าถอดบทเรียนจากสังคมเกาหลีเหนือมาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ลืมแล้วเรื่องอะไรเรื่องสหายผู้กองนะครับน่าน่าจะชื่อเรื่องนี้นะเป็นซีรีส์เมื่อเมื่อปีที่แล้วเลยนะครับนี่แหละทำให้เราได้เห็นสภาพสังคมของเกาหลีเหนือนะครับที่รัฐมีการสั่งการ ซะส่วนใหญ่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็มีเอกชนที่สามารถดำเนินกิจการได้นะครับเอกชนก็ เป็นส่วนน้อยนะที่สามารถดำเนินกิจการต่างๆได้นะครับนี่คือระบบสังคมนิยมนะครับทีนี้เนี่ยหัวใจสำคัญของระบบสังคมนิยมเลยอยู่ที่รัฐครับ ฉะนั้นรัฐจะเป็น หัวใจสำคัญที่ชี้ ที่ชี้นำประเทศนะครับ มีการวางแผนการดำเนินเศรษฐกิจจากส่วนกลางประเทศจะไปในทิศทางไหนขึ้นอยู่กับรัฐนะครับทีนี้ รัฐจะเป็นคนชี้นำนะ ทีนี้ครับจะเอาให้ดูว่าสองอย่างนี้มันต่างกันยังไงในรูปแบบของ ตัวการ์ตูนนะครับนี่เลย เตรียมมาให้แล้วนะครับนี่คือความเป็นทุนนิยมครับ เหตุผลที่หยิบเจ้าไก่มาตอนแรกนะครับ นะครับคืออย่างนี้ทุกคนสามารถแข่งขันกันได้อย่างเสรีนะครับทุกคนสามารถเข้าสู่ลู่วิ่งได้เลย แต่ทีนี้จุดสตาร์ทแต่ละคนไม่เท่ากันครับ นั่นก็เนื่องจากทรัพยากรที่แต่ละคนมีนั้นมันไม่เท่ากันมันเลยเกิดทุนใหญ่ทุนเล็กนะครับนี่คือความเป็นทุนนิยม เราทุกคนสามารถเข้าสู่ลู่วิ่งได้แต่ว่าจุดสตาร์ทต่างกันนะครับนี่ก็เนื่องมาจาก โครงสร้างของมันนะครับในความเป็นทุนนิยมเนี่ยที่ปลาใหญ่กินปลาเล็กนะครับต่อมาครับนี่คือระบบสังคมนิยมครับ สังคมนิยมครับเขาจะเน้นการกระจายรายได้เน้นความเท่าเทียม เขามองว่าลู่วิ่งแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันมันไม่เท่าเทียมนะครับ เขาเลยให้ทุกคนนะครับ มาที่จุดสตาร์ทเดียวกัน หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับอยู่ที่จุดสตาร์ทเดียวกัน ส่วนเป้าหมายของแต่ละคนทีนี้ครับ รับใช้รัฐครับ รัฐชี้ซ้ายก็วิ่งซ้ายรัฐชี้ขวาก็วิ่งขวานะครับนี่เลยคือความเป็นสังคมนิยม ทุกคนอยู่จุดสตาร์ทเดียวกันแต่รับใช้รัฐนะครับฉะนั้นแล้วจะเข้าป่าเข้าดงเนี่ยขึ้นอยู่กับความสามารถของรัฐนะครับศักยภาพของเศรษฐกิจในระบบสังคมนิยมหรือระบบวางแผนเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับคนนี้ครับ ขึ้นอยู่กับผู้นำ ศักยภาพนะครับ ผู้นำนะครับ นี่คือ keyword สำคัญเลยของระบบสังคมนิยมหรือระบบวางแผนว่าจะไปทางไหนได้มันขึ้นอยู่กับศักยภาพของผู้นำนะครับ ส่วนระบบทุนนิยมเนี่ยมันก็คือปลาใหญ่กินปลาเล็กนะครับปัญหาเรื่องของความไม่เท่าเทียม นะนี่คือภาพฉายหลักๆเลยนะครับของสังคมนิยมและแบบทุนนิยมครับทีนี้มันจะมีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับรูปแบบผสมครับ ก็คือเอาทั้งทุนนิยมและวางแผนมารวมร่างกัน นะครับเป็นแบบผสมนะครับเรามาดูกันเลย ระบบผสมนะครับเป็นระบบที่รัฐบาล ให้เอกชนสะสมทุนนะครับแล้วก็ค้าขายแข่งขันกันได้มีการดำเนินเศรษฐกิจร่วมกันโดยรัฐและเอกชนนะครับในไทยเราเรียกว่ารัฐวิสาหกิจ รัฐวิสาหกิจนะครับเขาใช้คำว่ารัฐนำหน้าครับรัฐจะถือหุ้น มากกว่าเอกชนรัฐถือหุ้นนะครับ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่คือรูปแบบของรัฐวิสาหกิจไทยคำว่ารัฐนำหน้านะครับรัฐจะถือหุ้นมากกว่า นะครับ ส่วนเอกชน เอกชนนะครับจะถือหุ้น รวมกันแล้วไม่เกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เวลาเขานั่งบอร์ดบริหารประชุมกันนะครับใครมี เปอร์เซ็นต์หุ้นมากหน่อยก็จะได้สิทธิ์ในการนั่งเป็นคณะกรรมการนะครับในบอร์ดบริหารขององค์กรนั้นนะครับนี่คือรูปแบบของรัฐวิสาหกิจไทยคำว่ารัฐนำหน้ารัฐถือหุ้นมากกว่าเอกชนนะครับรัฐถือห้าสิบเอ็ดเอกชนถือรวมกันได้สี่สิบเก้านะครับ รัฐมีการวางแผนจากส่วนกลางครับผ่านนโยบายแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติใช่ครับอันนี้คือไทยเรานะครับอันนี้คือกรณีของไทยเราเลยไทยเราเป็นแบบผสมนะครับเพราะเรามีการวางแผนจากรัฐ หลักฐานอะไรที่ทำแสดงให้เห็นว่าเราใช้ระบบเศรษฐกิจแบบผสมชัดเจนที่สุดเลยนะครับคือแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติเพราะเรามีแผนตัวนี้เนี่ยนะครับ ฉบับปัจจุบันสิบสองฉบับแล้วนะครับเดี๋ยวปีต่อไปก็ฉบับที่สิบสามนะครับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นี่เลยเราเริ่มมีครั้งแรกเลยนะครับในสมัยพศนะครับ สองพันห้าร้อยสี่นะครับ จำยังไงว่าประเทศไทยเราเริ่มเป็นระบบเศรษฐกิจแบบผสมที่มีการชี้นำจากภาครัฐเนี่ยตอนไหนนะครับ ฟังเพลงผู้ใหญ่ลีครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังนะครับ มันจะติดลิขสิทธิ์ไหมน้อนี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดในโทรศัพท์มากันนะครับ
พศสองพันห้าร้อยสี่ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุม ชาวบ้านต่างมาชุมนุม มาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลี ต่อไปนี้ผู้ใหญ่ลีจะขอกล่าว ถึงเรื่องราวที่ได้ประชุมมา ทางการเขาสั่งมาว่า ทางการเขาสั่งมาว่า ให้ชาวนาเลี้ยงเป็ดและสุกร ฝ่ายตาสีหัวคอนถามว่าสุกรนั้นคืออะไร ผู้ใหญ่ลีลุกขึ้นตอบทันใด สุกรนั้นใช่คือหมาน้อยธรรมดา หมา น้อยหมาน้อยธรรมดา หมา
อ่ะนี่เลยครับ ประโยคนี้เลยนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่เพื่อรีตีกองประชุมชาวบ้านมาชุมนุมมาชุมนุมที่บ้านผู้ใหญ่ลีวันนี้ผู้ใหญ่ลีจะบอกกล่าวถึงเรื่องราวที่ได้ประชุมมาทางการเขาสั่งมาว่าประโยคนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวกดผิดกดผิด ทางการนะครับเขา สั่ง มาว่าประโยคนี้แหละครับที่บอกว่าประเทศไทยเรามีการ ที่รัฐชี้นำทางการเขาสั่งมาว่าให้ชาวนาเลี้ยงเป็ดและสุกรนะครับ เนี่ยทีนี้ชาวบ้านไม่รู้ว่าสุกรแปลว่าอะไรนะครับเลยถามผู้ใหญ่ลีเลยตอบทันใดสุกรนั้นไซม้าหน่อยม้าหน่อยธรรมดานะครับตามเพลงเลยชาวบ้านไม่มีความรู้ว่าสุกรนั้น เป็นหมูนะครับชาวบ้านเข้าใจว่าสุกรเป็นหมาน้อยธรรมดาตัวหนึ่งนะครับนี่คือเนื้อเพลงนี่ยุคนี้เลยนะครับ ประชากร ยังไม่มีความรู้ในยุคสมัยนั้นรัฐจึงต้องสร้างมหาวิทยาลัยภูมิภาคทำให้แผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับแรกเนี่ยมีการสร้างมหาวิทยาลัยภูมิภาคนะครับ สุกร นะครับชาวบ้านเข้าใจว่าเป็นหมาน้อยครับ นี่เลยคือ เหตุผลที่ต้อง สร้างนะครับ มหาวิทยาลัย ภูมิภาคนะครับ เพื่อกระจายการศึกษานะอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เราใช้ท่องจำในการออกข้อสอบได้นะครับสุกรนั้นไซส์มาน้อยธรรมดานะครับ เลยมีการสร้างมหาวิทยาลัยภูมิภาคจากแผนพัฒนา เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับแรกด้วยนะครับนี่นี่คือฉบับที่หนึ่งนะครับ ฉบับที่หนึ่งนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่นะครับ ฉบับที่หนึ่งจะยาวกว่าทุกฉบับ ความพิเศษนะครับของฉบับที่หนึ่งคือฉบับที่หนึ่งมีระยะเวลาหกปีครับปีสองพันห้าร้อยสี่ ถึงสองห้าศูนย์เก้านะครับระยะเวลาหกปีครับในขณะที่แผนอื่นๆเขามีแผนห้าปีทุกแผนเลยนะครับห้าปีหมดยกเว้นแผนแรกครับแผนแรกหกปีนะครับ อันนี้ก็เผื่อออกนะเรื่องแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับเนี่ยสองพันห้าร้อยสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับเนี่ยหกปีเลยนะครับ แผนที่หนึ่งนะ ต่อมานะครับรัฐมีการใช้ กำไรเป็นแรงจูงใจเป็นตัวกระตุ้นให้เอกชนดำเนินธุรกิจนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของ ปัญหากันบ้างนะครับทุกระบบเศรษฐกิจล้วนมีปัญหา ระบบผสมนะครับ รัฐ ครึ่งหนึ่งเอกชนครึ่งหนึ่งเนี่ยคำว่าระบบผสม รัฐครึ่งรัฐห้าสิบเอกชนห้าสิบนะครับ นี่เลยคือสัดส่วนของระบบผสมนะครับทีนี้เนี่ย เวลามันมีปัญหาของระบบนะมันเอาปัญหาของ เราดูนี่เลยนะฮะ ระบบผสมนะครับ จะเอาปัญหาของทุนนิยมและสังคมนิยมมาผสมกัน เราจะเห็นชัดเลย ปัญหาแรกนะครับของทุนนิยมคือปลาใหญ่กินปลาเล็กมันจะมีเรื่องของทุนผูกขาดนะครับ ปัญหาอ่ะเราขอเจาะเรื่องปัญหานะครับของระบบผสม มันไปเอาของเรื่องทุนนิยมมาก็คือเรื่องความเหลื่อมล้ำนะครับ ความเหลื่อมล้ำ ความเหลื่อมล้ำปลาใหญ่กินปลาเล็กครับ นี่คือปัญหาที่มาจากฝ่ายทุนนิยม นะครับและปัญหาจากฝ่ายสังคมนิยม นี่เลยครับ ใส่แฮชแท็กไว้ <laughs> นี่เลยครับ ระบบผสมมันมีปัญหาสองอย่างปัญหาแรกคือความเหลื่อมล้ำ ทางเศรษฐกิจนะครับเรื่องของปลาใหญ่กินปลาเล็กที่เราแปลแบบทุนนิยมมานะครับแล้วก็อีกขั้วหนึ่งคือขั้วสังคมนิยมขั้ววางแผนเนี่ยเพราะว่าทุกคนนะครับจะรับใช้รัฐรัฐจะเป็นคนชี้นำนะครับฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับศักยภาพของผู้นำนะครับนี่คือ ข้อเสียของระบบเศรษฐกิจแบบผสมมันจะมีสองเงื่อนไขนี้นะครับ นะทีนี้เรื่องอะไรอีกนะครับเหลือประเด็นไหนอีก รัฐจะลงทุนในกิจกรรมขนาดใหญ่นะครับพวกสาธารณูปโภคถนนไฟฟ้าประปารถไฟนะครับก็จะประมาณนี้เลย เพราะว่ามันต้องใช้เงินมหาศาลนะครับรัฐจะลงทุนโครงสร้างพื้นฐานพวกนี้ให้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยประเทศไทยเรานะครับก็จะเป็นรับใช้ระบบผสมในอาเซียนนะผสมหมดเลยนะครับในอาเซียน ก็จะเป็นแบบผสมอะที่รัฐเขาลงทุนโครงสร้างพื้นฐานให้นะครับแล้วก็มีการทำธุรกิจร่วมกับเอกชนนะครับทีนี้ในส่วนของประเทศยุโรปอันนี้ก็เยอะเลยนะครับเพราะว่าเขาจะเน้นรัฐสวัสดิการนะครับในยุโรปเนี่ยเขาจะเป็นรัฐสวัสดิการครับ เขาเรียกว่ารัฐสวัสดิการก็คือ รัฐเนี่ยจะจัดสรรในส่วนของภาษีอ่าจัดสรรภาษีเนี่ยเอามาตอบโจทย์มาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะครับมาพัฒนาระบบการศึกษาสาธารณสุขต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นระบบผสมเช่นเดียวกันประเทศในยุโรปนะครับที่ถือว่าเป็นรัฐสวัสดิการเนี่ยก็คือระบบเศรษฐกิจแบบผสมนะครับที่รัฐเขาเอาภาษีเนี่ยมาจัดสรรพวกสาธารณูปโภคนะครับการศึกษา พวกการคมนาคมพื้นฐานต่างๆนะครับจบแล้วระบบเศรษฐกิจทั้งสามระบบทีนี้มาดูข้อสอบกันครับมาดูข้อสอบของเรากัน นะครับ ข้อยี่สิบสามครับข้อใดอธิบายลักษณะเด่นของระบบเศรษฐกิจแบบวางแผนหรือแบบสังคมนิยมนะฮะ keyword ของแบบวางแผนเลยนะครับนะคือรัฐชี้นำครับ นี่คือหัวใจสำคัญของระบบวางแผนเลยคือรัฐชี้นำรัฐจะบอกเลยตรงนี้ทำอะไรตรงนี้ทำอุตสาหกรรมนะตรงนี้ทำ นิคมอุตสาหกรรมตรงนี้ทำการเกษตรนะครับ ทุกอย่างเลยรัฐจะวางแผนจากส่วนกลางครับ ต่อมานะครับข้อยี่สิบสี่ข้อใดเป็นข้อเสียของระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม เมื่อเปรียบเทียบกับระบบเศรษฐกิจแบบอื่นๆข้อเสียใหญ่ที่สุดเลยนะครับของความเป็นทุนนิยม เขาใช้คำว่าทุนนำหน้านะครับเราสังเกตเลยนะฮะ สังคมนิยมคือคำว่าสังคมนำหน้านะครับ คือเน้นการกระจายรายได้ คำว่าสังคมนิยมนะครับคำว่าสังคมคือ เน้น กระจายรายได้ครับ ส่วนคำว่าทุนนิยมนะครับคือทุนครับเน้นทุนครับ ทุนมากทุนน้อย นะครับนี่เลยตอบได้เลยครับการกระจายรายได้ทรัพย์สินไม่มีความเท่าเทียมกันเพราะเขาเน้นที่ทุน คนตัวใหญ่คนตัวเล็ก จะเกิดขึ้นจากระบบทุนนิยมนะครับว่ามีคนตัวใหญ่คนตัวเล็กมี เรื่องของ ชนชั้นนะครับ ต่อมาทีนี้เตรียมข้อสอบไว้ให้อีกสามข้อนะครับเดี๋ยวอันนี้ห้าตัวเลือกเลยนะอันนี้เป็นข้อสอบเด็กม.ปลายเลยนะครับของสทศเรามาดูกันนะครับข้อห้าครับข้อใดเป็นข้อดีของระบบเศรษฐกิจแบบวางแผน ก็ถามข้อดีนะครับระบบเศรษฐกิจแบบวางแผน นะเมื่อเปรียบเทียบกับระบบเศรษฐกิจแบบอื่นๆโจทย์ก็ถามแต่อย่างนี้เลยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ แจกแต้มฟรีเลยถ้าเราเข้าใจหลักการนะครับระบบเศรษฐกิจวางแผนจากส่วนกลางหรือสังคมนิยมให้เราไฮไลท์คำว่าสังคมไว้นะครับก็คือเน้น การกระจายรายได้นะครับนี่คือจุดเน้นเลย ต่อมาข้อเจ็ดนะครับข้อใดคือลักษณะเด่นของระบบเศรษฐกิจแบบผสมครับแบบผสมนะครับ นี่เลยครับมีการดำเนินการในภาค เศรษฐกิจทั้งทุนนิยมและสังคมนิยมนะครับรวมกัน นะครับคือ เอามารวมกันเลยทุนนิยมก็มีนะครับที่เอกชนได้ มีส่วนในระบบเศรษฐกิจสังคมนิยมก็มีมีบางส่วนที่รัฐนะครับเขาลงมาจัดสรรทรัพยากรนะครับอย่างในไทยเราเนี่ยในรูปแบบของรัฐวิสาหกิจนะครับอันนี้คือในไทยเราเลยนะเราจะเรียกว่ารัฐวิสาหกิจนะครับต่อมาข้อแปดข้อใดคือลักษณะเด่นของระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมได้ถูกต้อง โดดเด่นของความเป็นทุนนิยมนะครับก็คือ เรื่องของทุนเรื่องของนี่แหละนะฮะเรื่องของ อ่า เรื่องของเม็ดเงินนะครับเรื่องของคนตัวเล็กคนตัวใหญ่แต่ทีเนี้ย มันไม่มีในตัวเลือกนะครับฉะนั้นแล้วนี่มันมีตัวนี้ที่น่าสนใจนะครับคือเรื่องกลไกการตลาดทำงานได้อย่างเสรีนะครับเพราะว่าเอกชนมีอิทธิพลมากในระบบทุนนิยมนะครับเอกชนมีอิทธิพลมาก นะครับในระบบทุนนิยมกลไกตลาดนี่ก็คืออุปสงค์อุปทานครับ อุปสงค์อุปทานนะครับ นี่เลยคือความเป็นทุนนิยมนะครับที่ให้มันเป็นไปตามกลไกตลาดรัฐจะแทรกแซงน้อยที่สุด นะครับนี่คือความเป็นทุนนิยมนะ ไม่ว่ายังไงนะครับก็ขาดรัฐไม่ได้อย่างในอเมริกาเองนะครับอย่างในอเมริกาเราบอกว่าอเมริกาเนี่ยเป็นทุนนิยมจ๋าๆเลยนะครับ แต่สิ่งที่เราเห็นคือ มาร์คซักเกอร์เบิร์กจะออกสกุลเงินของ Facebook นะครับโดน รัฐบาลสหรัฐสั่งเบรกไว้ก่อนนะครับอย่างอีลอน มาร์กเนี่ยที่เขาทวิตเตอร์และทำให้เหรียญสกุลเงินดิจิตอลทั้งหมดนะครับมันผันผวน รัฐบาลสหรัฐก็เบรกไว้ก่อนก็เตือนไว้ว่าเอออย่าทำอะไรอย่างนี้บ่อยมันทำให้เศรษฐกิจผันผวนนะครับ คือเราจะเห็นแนวโน้มในยุคปัจจุบันเลยคือว่ารัฐค่อนข้างมีอำนาจนะครับในยุคปัจจุบันว่าจะเป็นอเมริกาหรือจีนที่มีที่จะมีสงครามการค้ากันในอนาคตเนี่ยนะฮะอย่างจีนเองนะครับวันนี้เลยที่เขาเฉลิมฉลอง เรื่องของพรรคคอมมิวนิสต์จีนครบร้อยปีเนี่ยนะครับเขาก็โอ้โห โอ้ฟาดงวงฟาดงามากเลยนะครับเขาประกาศชัดเจนเลยนะว่าใครรังแกจีนนั่นนี่นะครับ อ่าจะโดนอะไรยังไงบ้างเนี่ยคือความเป็นการเมืองโลกในยุคปัจจุบันนะครับคือรัฐค่อนข้างจะเป็นตัวละครสำคัญในระบบเศรษฐกิจ รัฐจะเป็นตัวละครสำคัญมากนะครับอย่างในอเมริกาเองเนี่ย อ่ารัฐสามารถสั่งเบรก การดำเนินนโยบายของเอกชนได้นะอย่างในจีนเหมือนกันที่เราจะเห็นเรื่องแจ็คหม่านะครับโดนเรื่องอ่าฟ่านปิงปิงอย่างเงี้ยนะครับที่มีกรณีเรื่องของอ่าไม่มีใครใหญ่เกินกว่า รัฐบาลจีนนะครับนี่ก็คือความเป็นทุนนิยมของจีนเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะยังไงเนี่ยอ่า เอกชนจะร่ำรวยแค่ไหนนะครับต้องอยู่ภายใต้การสั่งการของรัฐบาลจีนนะครับอเมริกาก็เหมือนกันเขาก็จะพยายามควบคุมเหล่านายทุน นะอย่างที่เราเห็น ที่ผมยกตัวอย่างไปเมื่อกี้แหละนะครับนี่คือเทรนด์ของการเมืองโลกในยุคปัจจุบันที่รัฐจะเข้ามามีอำนาจ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งสถานการณ์โควิดเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ารัฐมีอำนาจนะครับในการจัดการบริหารภาครัฐยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นกระแสในยุคปัจจุบันที่อำนาจของรัฐนะครับจะมี power มากนะครับเพราะมันเป็นวิกฤตนะวิกฤตจากโลกนี่แหละนะครับโควิด สิบเก้า โอเคเลยนะครับในส่วนของวันนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ อ่าไว้พบกันใหม่ในในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องต่อไป เรื่องเรื่องอะไรเนาะเรื่องต่อไปพรุ่งนี้สนุกแน่นอนนะครับพรุ่งนี้เป็นเรื่อง ตลาดครับออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเรื่องตลาดนะครับ ตลาดในระบบเศรษฐกิจนะครับพรุ่งนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะครับว่าตลาดมีกี่ประเภทและลักษณะเด่นของตลาดคืออะไรยังไงบ้างนะครับไว้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมด้วยนะครับในการทำคลิปสอนฟรีในลักษณะนี้อีกนะครับขอบคุณมากนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสุขภาพแข็งแรงกัน นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ